สวัสดีวันนี้ทำอะไรคะ
ทำ ทำอะไรทำกับข้าวค่ะ
ทำอะไรทำอะไรทำกับข้าว
ดู
กับข้าว
ใช้น้ำมัน
กับข้าวเตาถ่าน ว้าว
ไม่ใช้น้ำมัน
คั่ว กระเทียมโดยเชฟดาว นี่พี่เลี้ยง
เดี๋ยว
แก๊สหมด แก๊สหมด เตาถ่านนี่
สักพักแล้ว
คนทำ ใส่ กระเทียม ใส่หมู คั่วคั่วคั่วลวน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  ไผ่ลงไปแล้ว
ไม่ต้องคั่วบ่อยลูกไม่ต้องคนบ่อย
ไผ่ลงไปแล้ว ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สองลงไปแล้ว คั่วไปคั่วมา นี่แม่ครัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ อุดเดือดปุ๊บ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 เลย อย่าเผลอเอามือลงไปจับหนาแม่ครัว ชอบกินเนื้อสดสด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย เอาใส่เครื่องปรุง
บอกเอาใส่น้ำเยอะไหม
แต่
เอาน้ำเยอะไหมชอบกินน้ำเยอะไหม
ชอบกินน้ำ
ชอบกินน้ำเยอะก็ใส่น้ำลงไป จัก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 
พอไหมคะ
คุกคิกคุกคิก
พอค่ะ
ใส่เครื่องปรุงลงไป
ซอสฝาเขียว
สอดฝาเขียวจัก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  คั่ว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 
แล้วก็
คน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  น้ำมันหอยลงไปจึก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 
ชอบมากใส่มาก
ใส่มากหลายก็จะเค็ม
ต้องให้ไม่เค็ม
น้ำมันหอยมันมีหอยมันเค็ม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนไปเริ่มหอมแล้วหอมแล้ว เชฟเชฟพี่เลี้ยงเชฟรอชิมเลย พี่เลี้ยงเชฟรอชิม
เรามาไม่ต้องมากก็ได้ พอยังเอาชิมเองหรือให้แม่ชิม
ปุ๊บปุ๊บเอาชิมชิมชิม
ไม่ชิม
ชิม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  รสชาติเป็นจังได
อืมอร่อยแล้ว
เออ
เห็นไหม
เค็ม
ขอหนึ่งตอน
ชิม
ตอนให้ลูกสาว
เนี่ย
ให้เชฟ
เป่าแล้วลูกเป่าก่อน
ไงรสชาติรสชาติเป็นไง ปื้อ
อ่าใส่แล้ว
ใส่ใส่ใส่ ใส่อะไรนี่
โหระพา
โหระพา
โอ้ละ
โหระพาใส่ลงไป ใส่แล้วก็พัดพัดพัด โหระพา ใส่ลงไป ใส่ลงไป ผัดผัดผัดหอมหลุ่มเลย หอมหลุ่มเลยควันมาทางนี้ด้วย เนี่ยเชฟ เชฟผู้ดาว หอมหลุ่มเลย เออโถ ผัดหน่อไม้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สอง พอยังเชฟ
พอแล้ว
พอแล้วเอาตักใส่จาน ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย ปึ๊บ แหม ควันโหมเลยหอมหอม อาด กินกับข้าวสวยร้อนๆ สองจานไม่ขาด ใช่ไหม ขอดขอดขอดควักควักควักเลยภาษาโคราชควักควักควักขอดให้ควักควักควัก ดู อาด
โอเค
เอาหมดเลยควัก
อ่าเสร็จเรียบร้อย
อาด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปักเข้าให้ปักเข้าให้แม่ แม่ครัวตัว ตัวโม่ง เออเอากินหมด
โอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกัน
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ